สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ ค่ะมื้อนี้ทางช่องก็ได้เดินทางมาตามแนวทางตัวเลขกับพ่อเซียนเฮียวพี่น้องค่ะซึ่งงวดที่ผ่านมาแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนเฮียวแตกบนแตกล่างว่าสั่นพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลยมาตาม แนวทางมาฝากพี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะเอาจังไดมาไปเบิ่งน้กันว่าจะเป็นตัวใดแน่ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อเซียนเฮียว
สวัสดีค่ะพ่อ
เอาหวัดดีแอดมิน FC ทุกท่าน
ค่ะ เป็นไงงวดว่างหันก็แตกทั้งบนทั้งล่างกันแต่พ่อ
แตกแตกหมดเมื่อกี้นี่
อ่าสูตรใดสูตรใด
มานี่
สูตรใดคะ
เอา
งวดงวดที่ผ่านมาบ่ได้มานำแตกบนแตกล่างบ่ค่ะ
เมียนค่ะ
อ
แตกบนแตกืล่างสูตรใดคะงวดว่างหันคือปวด
ม แตก
นี่เด้
คือเหลือแท้
บนแตกล่าง
สูตรนี่
อืมให้
อืม
FC เพิ่นเบิ่งดูสันบาดนี้
นั่นแหละพี่น้อง FC คะ
เอ่อ สูตรบนเนี่ย
สูตรนี้แตกบน
เออ
ค่ะ
ล่าง
เร่งใส่ดีๆนะ
อืม
ค่ะ
ตามที่จริง มันน่าจะเอาสองตัวลงมาใส่
ค่ะ
เนี่ย สูตรนี้ได้หาเก้าเก้าสูตรนี้ได้หนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
อ่า
พ่อบ่เคยหวงเลยหลักการสูตรเราให้เบิ่งอยู่หั่น
ว่า บ่หวงบ่นั่นหยังเด้อเอาไปเลยเพราะว่าเฮ็ดมาตลอดแล้วก็ซื้อมาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สูตรนี้เนี่ยเห็นบ่
ค่ะ
สิบสองมันมันสิเป็นหุ้นสูตรนี่เนาะ
ค่ะ
เอาไปเฮ็ดก็ได้ FC เอฟมินใครเห็นแล้วก็เฮ็ดได้คือกัน
ค่ะ
ค่ะ
สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองนี่ ระหว่างสิบสองนี่ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งให้ได้ มันก็มาอีหลีมาสิบ
ค่ะ
ค่ะ
สี่
ค่ะ
อืม
เห็นบ่
บ่หนึ่งกับสองแม่นบ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็สูตรนี้มันก็ต่างหากเนี่ย
ค่ะ
สูตรล่างโดยเฉพาะสูตรนี้
สูตรล่าง
ว่าแต่อันนี้มันย่อมาหน่วยมันก็มีสามมีสี่มีห้าหลักสิบอันนี้เขาบ่เขียนมันย่อเอาก็มีหนึ่งมีห้ามีเก้า
ค่ะ ค่ะ
มันก็เข้าเข้าสูตรนี้นี่ก็มา
ค่ะ
เขาจับคู่ก็มีสิบสามสิบสี่สิบห้าแค่นี้
ค่ะ
แต่ละหลัก แต่ละตัว
ค่ะ
หลักหาจับคู่ก็มีห้าสามห้าสี่ห้าห้าแค่นั้นหลักเก้าก็มีเก้าห้า
ค่ะ ค่ะ
เก้าสาม
อัน
เก้าสี่
ชุด ชุดเต็มงวดก่อนมีบ่พ่อเอามาโซ่ดูชุดเต็มงวดก่อนไหมพี่น้อง
สุดเต็ม
FC เบิ่งดูชุดเต็ม
นี่สุดเต็มงวดก่อน
ค่ะ
นี่สุดเต็มงวดก่อน
FC ผู้เขามาหลังอาจสิไล่ๆตาเนี่ยเนาะเพราะว่าตัวเลขอืมตัวเลขมัน
แมนค่ะอาจจะงงแน่เนาะ ค่ะ
งงอยู่
หลาย
ค่ะ
พอเพิ่น
นี่คือสุดสุดใหญ่ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะชุดกำลังวันค่ะค่ะ
เออสุด กำลังวันเฮา
ค่ะ ชุดกำลังวัน
ก็สมมุติว่าถ้าเฮามักหลักใดเฮาก็มาเลือกเอา
รัก
ค่ะ
ค่ะ
กำลังวันนี่บ่แม่นว่าสิให้ซื้อหมด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สมมุติละ อืม มาหลักหนึ่งจั่งซี้มันก็มีแค่สี่ตัวหลักหนึ่งก็มีหนึ่งหนึ่งมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก
ค่ะ คือแต่ละหลักนี่มีแค่สี่คู่เนาะ
อืม
มันมีสี่คู่
พ่อ ค่ะ
ก็จัง มักหลักสองสิมีสองศูนย์สองสี่สองห้าสองเก้าแค่นี้
จ้า
อืม
กำลังวันมันน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลักหลักสิบนี่มันกลับมาน่ะมีสามมีหกมีเก้าแต่หลักหน่วยบ่ผ่านมัน
ค่ะ แต่ว่าชุดใหญ่นี่คือเบิ่งเต็มซื่อๆเด้ แต่ว่าพ่อนี่จัดให้แบบแบ่งแยกเด้เนาะพ่อเนาะ
แบ่ง
บ่ได้ให้เบิดเด้
บ่ให้เบิดเพราะว่า
ค่ะใส่พินิจพิจารณาญาณในการรับชมพร้อมเด้พี่น้อง
อันนี้ก็ยังสิค่อนลงอีกอยู่เนี่ย
ค่ะ
นี่ยังสิค่อนอยู่ว่าแต่ให้เฮ็ดหลักหน่วยเข้ามา
ค่ะ
เฮ็ดมันสิมีเบิ่งหลายๆอย่างเข้ามาใส่กันมือใกล้มือเลขที่ออก
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเบิ่ง
แล้วแล้วสำหรับอันงวดนี้ได้บัดนี้พ่อชุดเต็มของงวดนี้เด้ค่ะพ่อ
สุดเต็มงวดนี้
ค่ะ
นี่เอาสูตรน้อยก่อน
อ๋อ
ค่ะ
สูตรน้อยถ้าเราเปรียบเทียบสูตรน้อยมันดีกว่าสูตรใหญ่
ค่ะเอา
ดีอีหยังมันแม่น มันแม่นกว่าสูตรใหญ่นี่สูตรน้อยงวดนี้
ค่ะ
งวดที่มานี่
ค่ะ
มันแทนตัวนี้ สูตรนี่มันจะมาแทนตัวนี้
ค่ะอืม
สูตรนี้มันจะมาแทนสูตรที่เขา
ค่ะ
เนี่ย
อ่า
อืมตะเว็นก็ตอกแสงบัดนี้
ค่ะ
นับมาจังมาบ่ได้
คือสูตรนี่คือสูตรวันที่สิบหกที่ผ่านมา
เออวันที่สิบหก
ค่ะ อันนี้คือสูตรวันที่หนึ่งเดือนธันวานะคะ
เออ
ค่ะ
หนึ่งธันวาเนี่ยหกหก
ค่ะ
นี่เฮ้ยเอ้ย
อ่า ได้สองแปดเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
สองแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สูตรนี้ก็
อ่า ค่ะ สูตรที่เขาหนึ่งเก้าศูนย์นี่มาที่ศูนย์สองสามเนาะพ่อเนาะ
นั่น
ค่ะ ไอตัวล่างน่ะหนึ่งสองน่ะ มันมาตัวนะคะ ไม่ใช่จับคู่ให้นะน่ะหนึ่งสองน่ะ ไม่ไม่มาหนึ่งก็มาสองเนาะค่ะพ่อ
มันจะแยกกันมา
ค่ะ
งวดนี้เสี้ยนนี่คือว่าน่าจะมาสอง
ค่ะ
หนึ่งน่าจะบ่มาคำมาตรงมาสองเพราะว่าอีหยังสูตรมันมันติด
ค่ะ
เนี่ย
ที่ที่พ่อเขียนแต่ละสูตรนั่นบ่
อืม
อืม
แม่นจับคู่ใส่ให้เราดิหันคือเป็นแยก
ว่าแต่มัน หนึ่งนี่มันสิมาติดสูตรนี้บัดนี้
แยกนะ ค่ะ
คันหนึ่งเนี่ยเขาก็มาเลือกเอาแค่สูตรนี้สามตัว
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละเขาสิมากันกล่องว่า เลขมันสิมาตัวใด
ค่ะ ในในโค้งสุดท้ายเนาะ
มัน ในโค้งสุดท้ายมันค่อยจะนั่น
ค่ะ จะฟันธงได้เนาะค่ะพ่อ
ค่อยสิฟันธงได้ก็ซั่น
บัดนี้เดี๋ยวเด้อเอาตัวนั้นออกก่อนแหน่พ่อมันมันหลายมันสิลายตา FC สิลายตา เอาเอาเป็นของงวดนี้สองแผ่นนี้เนาะค่ะ
อืม อ่า ใช่ เอาของงวดวันที่หนึ่งออกมาเลยค่ะ
อืม ค่ะ
พ่อโชว์เลยตับหวาน
ค่ะ อันนี้เป็นของงวดวันที่หนึ่งเนาะ
อ่า ค่ะ
หนึ่งธันวา
แม่น
แตกเต็มเต็มๆค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ นี่คืองวดวันที่หนึ่งธันวาหกหกค่ะ เลขสูตรพ่อเพิ่นเฮ็ดออกมาคือ แต่ละสูตรแล้วเนาะแล้วก็เป็นเลขกำลังวันค่ะ อ่า ชุดเต็มค่ะ
โตที่ใส่มือวงกลมหมกกองแม่แกงนี่ก็คือตัดออกมาเน้นออกมาแล้วบ่ค่ะพ่อ
ใส่
นี่ล่ะนี่นี่นี่วงกลมมกกไม่แกงนี่ค่ะ
นี่บ่ เออนี่ นี่คัดแล้วนี่คัดส่วนหนึ่ง
อ๋อตัวคาดแล้วแล้ว
เออ คัดส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ยังบ่ทันมั่นใจเด้
ยังไม่ได้มั่นใจ
คัด งาน
ค่ะ ยังมีโค้งสุดท้ายอีกอ่า
เออวันที่สิบสี่นี่
อืม
ค่ะ
ค่อยค่อยมา เพราะว่ามันสิมาร่วมอยู่นี่หมด
ค่ะ อืม
วันที่ยี่สิบสี่บ่พอค่อยมา
วันที่ โอ้วันที่เออตรงวันที่สามสิบเนาะ
เอาสามสี่บ่พอ
เอาเอายี่สิบเก้ามา
อย่าเอาซ่าเลยเด้ พี่น้องถาเบิงพ่อเซียนเหี่ยวอยู่เด้
เอา ต้อง ต้องให้สามมือนะก่อน
อืม ค่ะ
อ๋อ
เลขออก
ค่ะก่อนก่อนออกสามมื้อ
ค่ะ อ่าวันที่หนึ่งเราก็ต้องมาวันที่ยี่สิบเจ็ด
เออก่อนออกสามมือ เออ
เนาะ
ค่ะ
เพราะว่า
ยี่สิบเจ็ด
เลขรับสายไหมนี่เพิ่นสิประมาณสามมือ
ค่ะ
ค่ะ
ค่อยสิส่งไหมจากเลข
ค่ะ
สมมุติว่าวันที่หนึ่งแม่นบ่
อืม ค่ะ
ค่ะ
สามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดมาได้
ค่ะ
สามมื้อสี่มื้อมาได้
ค่ะ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเมษายน
เพิ่นสิมาก่อนสามมื้อ อันเลขรับสายไหมน่ะ เพราะว่า
ค่ะ
มันสิมี
ว่าแล้ว
เราสิยิงมาอย่างเดียวเด้เก้านี่เป็นหลักร้อยเลย
ค่ะ
เก้าห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปด
ค่ะ ก็นี่เด้
ที่
DNA เก่าก็ได้เพราะ
นั่นบ่
เนี่ย เนี่ยไง DNA เก่าคง
เน้นตัวนี้หลายที่สุดเนี่ย
อืม
ศูนย์สองสามนี่บ่ค่ะ
มา
แม่น
มี
อืม
เพราะว่า
ศูนย์มีสองมีสาม
อิหยังสูตรเก่าที่มันหายเนี่ย มันได้มามันเข้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้มันเข้าแล้ว
ค่ะ
ถึงมันบ่เข้าสามตัวก็ถือว่าเราได้เงินนำมัน
ค่ะ ถึงจะเป็นวิ่งก็เน้นได้แมันบ่พ่อ
เพราะว่า แม่น
จับคู่ก็ได้เห็นบ่
จับคู่ก็ได้เพราะว่า
ค่ะ หรือว่าจะจับตัวใดตัวหนึ่งไปใส่อีกตัวใดตัวหนึ่งที่เฮามักแม่นบ่พ่อ
มัน มันบนอย่างเดียวเด้
เออบนอย่างเดียวนะพี่น้อง
มัน บ่ได้เกี่ยวกับล่าง
ค่ะ
อืม
สูตรนี้ล่างสองสูตรนี้ล่าง
ค่ะ
แต่สูตรนี้บ่ได้จับได้นี่
ค่ะ
เอาแล้ววางแยกสองตัวนี้ไปจับคู่เลย
ค่ะ
หรือว่าเราสิวิ่งก็ได้ เอาหลักหนึ่งไปวิ่งหลักสองไปวิ่งก็ได้ระหว่างสองตัววิ่งล่างอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะบ่ขึ้นบน
จ้าสูตรนั่นคือลงรางอย่างเดียวค่ะ
เออมันก็
สูตรสูงศูนย์สองสามนี่คือขึ้นบน
นี่แหละคือจั่งซี้ล่ะเนี่ยมันก็ล่างอย่างเดียว มันจะบ่ขึ้นบนนะ
ค่ะ
ล่างอย่างเดียวไม่ขึ้นบนอืม
เออ สูตรนี้นะ มันเป็นของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
เนี่ยมันจะมาว่าแต่งวดนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเอาสองมาบ่แม่นหนึ่งดอก
สอง สองสิยืนแม่วันเหรอพ่อ
อืม
<laughs> ว่าคิดว่าหรือหนึ่งสิมาอีกก็ยังบ่รู้
อืม
ค่ะ
จังไดก็รอเบิ่ง
คันมามันก็สิมานี่แล้วนี่ นี่แล้วนี่แล้ว
เอาตัวใดสิยืนก็รอเบิ่งโค้งสุดท้ายเท่านั้นตัว
แม่นค่ะแต่ว่า
ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้ายแล้วตัดคัด
ค่ะ
ค่ะ
ให้ได้
แต่ว่ามื้อนี้มีแนวทางแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง FC คะแนวหลายๆที่ได้มอบแนวทางให้กับพี่น้อง FC เนาะค่ะ พี่น้อง FC คะกับความลาพาจากพ่อเซียนเฮียวเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีโชคดี
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออ
ค่ะพี่น้อง FC ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนเฮียวเนาะค่ะ ซึ่งแอดมินแหม่มพาโชคคัดออกมาตัวที่เราเน้นให้ตัวที่เราวงกลมแดงๆนะคะ มีหนึ่งศูนย์มีแปดศูนย์มีสองศูนย์สองสี่สามเจ็ดห้าศูนย์ห้าสามเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดห้าสำหรับเลขวิ่งวิ่งไปที่สี่ล่องไปที่หาพี่น้องคะหลักสิบบนสองห้าแปดส่วนหลักสิบล่างเจ็ดสามหนึ่ง สสำหรับ FC ท่านใดมีเลขหลักแล้วก็ให้จับใส่พี่น้อง ซึ่งรับหลักสิบบนหลักสิบล่าง เลขวิ่ง เลขเด่นเลขล่องเนาะค่ะ จังไรแนวทางตัวเลขของพ่อซินเฮียวโค้งสุดท้ายพ่อซินเฮียวเพิ่นก็จะคัดออกมาให้เหลือหน่อยก่อนนี่อีกเนาะเดี๋ยวจังไดรอเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกว่าพอเพิ่นสิคัดให้เหลือหน่อยที่สุดจะเป็นตัวใดก็ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ